เตวเตวอะเตเตวอะเตเตวเตวอะเตเตว เตเตวเตเตเตวอะเตเตว เตเตเตว
มีเหรอ
เย็ดเย็ดตึงหน้าตึงหน้า ตึงตึง กามมาตึง ได้ได้ไม่รู้ใช่ไหมว่านุ่มนุ่ม ปิ้ง ตาแรกให้ไปก่อนหนุ่ม อืม เย็ดเย็ดเล่นสเต็ปว่ะ เล่นระยะจูบมันดีกว่า เย็ดเย็ดเย็ดตึงจัด ตึงจัดเดี๋ยวหนักใจ แม่งวางเป้าหัวจังวะเนี่ย โอ้ยหัวจังวะกูยิงหัวไม่ได้เลย โอ้ยเกิน หลบแบบดิจิตอลทุกนัดเลย เฮ้ยใจเย็นหนุ่มเฮ้ยเฮ้ยมึงปล่อยปั๊มยาก่อน โอ้ยแม่งจะอัดตัวแน่นอนเลยทรงนี้ ลองเล่นแบบนิวตัน ตรงเนี้ยตัว มาดิครับ ทุกคน อู้เล่นนานจัดเลยอ่ะหัวคมมากไอ้นี่ผมไม่อยากจะบอก มันคมมากคมแบบคมจัดอะ เอซีดีกว่า เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวหนักใจ ดันดีกว่า ให้เขาเม็ดเดียว เฮ้ยนี่มันตึงว่ะ ตึงว่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม เชด มันมันยิงยังไงของมันวะ มันยิงยังไงวะ มันยิงยังไงวะ ผมอย่างนี้ผมไม่ได้คนดูผมว่าผมต้องเล่น Desert ปืนเดียวอีกแล้วใช่ไหมน่ะ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยอุ้ยคมจัดเลยอ่ะ คมมากเลยเนี่ย ผมยอมรับเลยคนที่หนึ่งหนึ่งกับผมมาก นี่อาจจะคมสุดแล้วก็ได้นะครับ เพื่ออะไรวะยืนนิ่งๆเพื่ออะไรวะ ยืนนิ่งๆก็มันดึงหัวผมทำไมวะ เพื่ออะไรเมื่อกี้ กูอยากจะรู้เหมือนตัวเองเหมือนกันว่าเพื่อผมทำไปเพื่ออะไร ไอวอลลูกนึงแล้วก็ มาเดียวเดียวกันเลยมามา อย่าเล่นลูกซองขอร้อง โอ้ยผมจะตายก็อย่างนี้ ตายแน่นอน เนี่ยผมก็ไม่รอด ใครบอกผมรอด น่ะผมบอกแล้ว มันน่า น่าจะโหดที่สุดที่ผมเคยหนึ่งหนึ่งมา ไม่มีใครหนึ่งหนึ่งกับผมแล้วแบบ นี่ก็คมเกิน อะไรอ่ะพ่อ พ่ออะไรอ่ะ ชิปแล้วไงทุกคน เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งหนึ่งกับเขาแล้วเรามาทำให้เราไอ้พวกนี้ยิงว่าเราเราจะเป็นอะไรที่เท่า เฮ้ยเกิน เกินเกินเกินใจเย็นใจเย็นในหนุ่ม อืมอืม
เจอยังไม่ได้กินตื่น
ยัง คือผมน่าจะแพ้เขานะครับ ยังไงผมก็แพ้เขาทุกคน อืม เออแค่นี้แหละพอละ เงินหมด หัวคมมากเลยเนี่ย อ้าวไปไหนอ่ะ
First blood.
คือไปไหนอ่ะ ห้าต่อสองคนดูผมว่าเขาน่าจะแกล้งผมว่าเขาไม่น่าอ่อนให้ผมหรอก ถ้าเขาซื้อปืนแสดงว่า ทรงนี้เขาน่าจะอ่อนให้ผมครับเขาไม่น่าจะแบบเล่นหรอก เขาอ่อนให้ผมบอกว่า ว่าไม่ใช่ อ้าว แดงครับอย่างเงี้ยถ้าอ่อนให้ผมอ่ะนี่มันก็เกิน เขาไปไหนเนี่ยเขาเน็ตหลุดเหรอ คนดูเขาเน็ตหลุดว่ะ เขาเน็ตหลุดหรือเขาอ่อนให้ผมก็ไม่รู้นะ ว่าทรงนี้เขาน่าจะหลุด แป้ง คนดูเขาอ่อนให้ผมอ่ะผมต้องมีคนที่มาคอมเมนต์คลิปผมว่า เขาอ่อนให้ไง เฮ้ย ล็อกหัวว่ะ ไม่โดนหัวเลย สาดเล่นไฮไลท์
First blood.
ตัวไปซะไอ้นอม ไอ้นอมตัวซะตัวซะ เฮ้ยอย่างนี้ผมก็เล่นบาเลตได้ใช่ไหมครับ ทุกคนผมว่าผมน่าจะเล่นบาเลตได้ละมั้ง
First blood.
ปาเดมปรม
Look at me go. I'm not the old me no more.
เอาเพิ่มกระสุนก่อนผมจะลองยิงหัวได้อย่างเงี้ย
First blood.
ว้าว เรามาชายคนหนึ่งชาแม่ยังไงที่เรา
Look at me go. I'm not the old me no more.
มีปืนสไนหรือเปล่าครับทุกคนผมอาจจะเป็นเพื่อนของคุณครับ จะลองลากหัวรถสไนดูนะแบบลากตรงๆเลย
First blood.
แอคทำไมอ่ะคนดู สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไม่ถึงให้ channel หนึ่งพัน sub ด้วยบ๊ายบาย